สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยหลังข่าวทางช่อง NBT ภาคกลางนะครับวันนี้เราพบกันเช้าวันศุกร์ที่ 7 มิถุนายน 2567 อยู่กับผมภาคภูมิพนาภักดีครับ โดยคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมรายการของเรานะครับได้ทางดิจิทัลทีวีกดหมายเลข 11 อีกหนึ่งช่องทางการรับชมครับผ่านทางเพจ Facebook Live ครับ Live NBT ภาคกลางคุณผู้ชมก็สามารถกล่าวทักทายร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นเข้ามาร่วมกันได้นะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของภารกิจและหน้าที่ของจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรีโดยในวันนี้ครับผมได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยครับจากคุณจงกลสุวรรณานนท์เป็นผอ.นะครับจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรีให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับหัวหน้าครับ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของภารกิจและหน้าที่ของจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ
โดยรวมภาพรวมภารกิจของหน่วยงานของเราเนี่ยมีในพื้นที่ของเมืองกาญครอบคลุมทั้งจังหวัด
ครอบคลุมค่ะ
ครับเรามีหน้าที่อะไรยังไงบ้างครับท่าน
ค่ะค่ะก็เรียนให้ทราบนะคะว่าทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย ชื่อตามชื่อเลยค่ะเรามีบริการจัดหางานให้คนไทยทำทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะคะค่ะในส่วนในประเทศไทยเนี่ยเราหางานให้ทำโดยผู้ตกงานผู้ว่างงานก็สามารถ
ครับ ครับ
มาใช้บริการกับทางจัดหางานจะไปที่สำนักงานก็ได้นะคะหรือว่าจะลงทะเบียนก็ได้ทางระบบไทยมีงานทำ
ครับ อืม
ค่ะคนว่างงานก็ไปเข้าระบบไทยมีงานทำแล้วก็ กรอกประวัติว่าจบการศึกษาอะไรอายุเท่าไหร่มีความสามารถอะไรบ้างนะคะในระบบไทยมีงานทำ
ครับ
แล้วก็จะมีนายจ้าง เข้ามา นำรายชื่อต่างๆไปสัมภาษณ์คัดเลือกค่ะ
อืม อืม
ทางจัดหางานก็จะเป็นคนกลางในการแมทชิ่งระหว่าง
อืม
คนหางานกับนายจ้างค่ะ
เพื่อดูความเหมาะสม
เพื่อดูความเหมาะสม
ของแต่ ดูเขาดูอะไรบ้างครับหัวหน้า
ค่ะ
ดูช่วงอายุดูประเทศไหมถ้าเป็นแรงงานต่างด้าวในการคัดเลือกว่าแบบอาจจะ matching อะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อค่ะก็อันนี้เราให้เฉพาะคนไทยนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
ค่ะ นายจ้างก็จะมาดูว่าคุณสมบัติที่สมัครไว้ตรงกับ ที่กิจการ
อืม
ของนายจ้างหรือเปล่านะคะ
ครับ
ค่ะก็จะมีโทรศัพท์เรียกไปสัมภาษณ์งานค่ะ
อื ม
ก็มีการตกลงกันจนกระทั่งการจ้างงานนะคะทางจัดหางานก็ทำหน้าที่บรรจุงานให้แล้วก็ติดตามไปว่ามีการทำงานจริงไหมอะไรค่ะในส่วนของแพลตฟอร์ม
ครับ ครับ
คนไทยมีงานทำ
อาอันนี้คือจะรองรับประชาชนคนไทยอย่างเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วในส่วนของเป็นแรงงานต่างด้าวอย่างพวกคนลาวคนกัมพูชาคนพม่าอะไรอย่างเงี้ยเรามีระบบอะไรรองรับเขาบ้างครับ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะอันนี้เราจะมีนโยบายนะคะซึ่งมาให้การควบคุมการทำงานก็จะมีการมาขอใบอนุญาตทำงานให้ถูกต้องนะคะค่ะ
อื ม
ค่ะกลับมาที่คนไทยอีกนิดนึงว่าตอนนี้ทางกรมการจัดหางานนะคะก็มี
ครับ อืม
เปิดระบบแพลตฟอร์มใหม่ชื่อแพลตฟอร์มคนทำงาน .doe.go.th นะคะค่ะสำหรับ ต้องบอกว่าถูกใจชาวฟรีแลนซ์ค่ะ
อืม
เราจะให้ ชาวฟรีแลนซ์เนี่ยไปดีลงานกันผ่านแพลตฟอร์มนี้อย่างเช่น
อืมครับ
อย่าง ต้องบอกอย่างท่านภาคภูมินะคะ
ครับ
ท่านเป็นพิธีกรอยู่เนี่ยอยากจะมีอาชีพหลักแล้วอยากจะมีอาชีพเสริมท่านก็ไปลงในแพลตฟอร์มคนทำงานว่า รับจ้างเป็นพิธีกรนะคะ
อืม
หรือว่าช่างถ่ายภาพซึ่ง มีงานหลักอยู่แล้วอยากจะหาอาชีพเสริมก็ไปบอก
อืม
รับจ้างถ่ายภาพงานแต่งงานงานบวชงานวันเกิดนะคะก็จะมีผู้ว่าจ้างเข้าไปดูแพลตฟอร์มนี้
อืมครับ
ค่ะแล้วก็ไปดีลงานกันตกลงกันเองค่ะซึ่งระบบคนทำงานนี้นะคะเป็นระบบของ
อืม
กรมการจัดหางานซึ่งต้องบอกว่าเป็นบริการดิจิทัลภาครัฐซึ่งเชื่อถือได้ไม่มีการหลอกลวงเพราะว่าเราจะให้คนที่ไปลงทะเบียนไว้
อืม
ว่าต้องการ รับอาชีพอิสระเป็นจ็อบๆนะคะหรือว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยต้องลงทะเบียนด้วยเลขบัตรประชาชน
ครับ ครับ
13 หลักค่ะเพราะนั้นก็จะไม่มีการหลอกลวง
ก็ถือว่ามั่นใจได้ 100% เลยก็ถือว่าตอบโจทย์คนทำงานด้วยอย่าง
มั่นใจได้ ค่ะ
Freelance หรือ
ค่ะ
คนที่มีงานประจำอยู่แล้วก็สามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญคือไม่ใช่ scammer แน่นอน <chuckles> โอเคครับ
ไม่ใช่ค่ะ บริการฟรีนะคะ
อ๋อบริการฟรีด้วยนะครับอืมอืมอันนี้ก็สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ไหนนะครับอีกทีหนึ่ง
ฟรีค่ะไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ คนทำงาน .doe.go.th ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
มาพูดถึงอันนี้คือภาพรวมคร่าวๆของภารกิจ
ภาพรวมของคนไทยใช่ค่ะ
อาครับ
ค่ะ
แล้วอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายหรือมีอำนาจหน้าที่ยังไงบ้างครับท่าน
ค่ะ ค่ะค่ะนอกจากหางานให้คนไทยทำ
อืม
ไปแนะนำอาชีพอิสระฝึกอาชีพแล้วเราก็มี คนต่างด้าวนะคะ
ครับ
คนต่างชาติที่มาทำงานในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะมีหนังสือเดินทางแล้วและต้องการจะทำงานต้องมาขอใบอนุญาตทำงานกับ สำนักงานจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
ซึ่งตอนนี้ทางจัดหางานได้ออกใบอนุญาตทำงานให้ประมาณ 36,000 คน
อืม
นะคะ ก็จะมีทั้งสองแบบมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นคนต่างด้าวซึ่งเราเรียกว่าผมแดง โซนเอเชียยุโรปนะคะก็มาขอใบอนุญาตทำงานติดต่อที่สำนักงานได้
อืม
หรือว่าจะมีชนกลุ่มน้อยซึ่งอยู่ตาม พื้นที่ต่างๆอย่างเช่นสังขละบุรีทองผาภูมิไซโยกก็จะมีชนกลุ่มน้อยเยอะก็จะมาขอใบอนุญาตทำงานนะคะแล้วก็อีกกลุ่มคือแรงงานต่างด้าว4สัญชาติเมียนมาลาวกัมพูชาและเวียดนามค่ะ
อืมครับ ครับ อืมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็แล้ว กระบวนการในการทำเนี่ยเขาจะต้องเตรียมเอกสารหรืออะไรยังไงขั้นตอนไหนมันผ่านยากไหมครับพวกนี้
อ๋อคือถ้าเผื่อมีเอกสารถูกต้อง
อืม
เราก็สามารถพิจารณาให้ได้รับอนุญาตทำงานเลยนะคะ
อืม
คือต้องเรียนให้ทราบนะคะว่าเราหางานให้คนไทยทำในขณะเดียวกันเนี่ยเราออกใบอนุญาตทำงานให้คนต่างด้าวเราก็ต้
ครับ
องเรียกว่าต้องมีการควบคุมกำกับดูแลไม่ให้มาแย่งอาชีพคนไทยนะคะ
ใช่ๆๆ
ค่ะเราทางจัดหางานเองก็จะต้องนอกจากออกใบอนุญาตทำงานแล้วก็อาจจะไปออกไปตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวกับนายจ้างว่านายจ้างให้ทำงานตรงตามใบอนุญาตไหมนะคะค่ะก็ถ้าเผื่อไม่ตรงตามใบอนุญาตก็จะมีการ
อืม
บังคับใช้ตามกฎหมายนะคะ ค่ะ
ครับแล้วในพื้นที่ของจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยให้บริการประชาชนในเรื่องใดบ้างครับยกตัวอย่างอย่างเช่นพวกการดำเนินการขอรับการต่อใบอนุญาตคนต่างด้าวให้คนกลุ่มน้อยอย่างที่ท่านบอกไป
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงเมื่อกี้ที่ท่านพูด
ค่ะ
มีการบริการนอกสถานที่ด้วยอยากให้เล่าในจุดนี้หน่อยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะว่าเนื่องจากว่า เราให้บริการทั้งทางที่สำนักงานเองและเราก็มีแผนที่จะออกไปให้บริการคล้ายสัญจรนะคะ
อืม
ของในกลุ่มชนกลุ่มน้อยที่ใบอนุญาตทำงานจะหมดอายุนะคะโดยในวันที่ 20-21 มิถุนายนจะไปให้บริการ รับ
ครับ
ออกใบอนุญาตทำงานนะคะไปรับเอกสารก่อนแล้วก็มาที่สำนักงานนะคะเพื่อมาผลิตใบอนุญาตทำงานแล้วเสร็จนั้นก็เอาไปคืนให้นะคะ โดยวันที่ 20 21 นะคะให้บริการที่ศาลาประชาคมอำเภอทองผาภูมินะคะ ชนกลุ่มน้อยในพื้นที่สังขบุรีทองผาภูมิไซโยกไปใช้บริการที่นั่นได้
ครับ อืม
ค่ะ
ครับแล้วหลักฐานที่ใช้
ค่ะ
ในการยืนยันหรือในการดำเนินการเนี่ยคนไทยกับคนต่างชาตินี่ต่างกันไหมครับหัวหน้า
อ๋อก็ส่วนใหญ่แล้วของคนไทยก็จะต่างกันนิดนึงคือคนไทยเนี่ยเราก็มีบัตรประชาชนของคนไทยหลักฐานประวัติการศึกษานะคะแล้วก็
อืม ครับ
เขาเรียกมี CV ประวัติตัวเองค่ะนะคะส่วนคนต่างชาติคนต่างด้าวเนี่ย
อืม
ที่สำคัญคือจะต้องมีนายจ้างอาจจะต้องมีเอกสารสองด้านคือนายจ้างกับของตัวต่างด้าวเองค่ะแต่ของคนไทยนี่เป็นของคนไทยอย่างเดียว
อืม อืม ครับ
ค่ะ
ก็ไม่สามารถมาดำเนินการด้วยตัวเองได้ก็ต้องมากับนายจ้างหรืออ๋อโอเคครับแล้ว
ใช่ค่ะ
ระยะเวลาช่วงวันเวลาที่เราบอกว่าเราอาจจะมีออกไปนอกสถานที่เนี่ย
ค่ะ
อาจจะพอบอกคุณผู้ชมได้บ้างไหมครับว่าช่วงไหนอะไรยังไงที่เรา plan ไว้หรือที่ผ่านมาก่อนก็ได้
อ๋อค่ะ
ครับ
ปกติแล้วเราทางจัดหางานก็จะออกไปให้บริการบ่อยๆนะคะแต่ว่าในครั้งนี้เนื่องจากว่าจะมี
อืมครับ
เขาเรียกว่าชนกลุ่มน้อยซึ่งใบอนุญาตทำงานจะหมดอายุประมาณสัก 500 ถึง 1,000 คนนะคะเราก็เลยไปให้บริการที่อำเภอทองผาภูมิที่ศาลาประชาคมวันที่
อ๋อครับ
20 ถึง 21 มิถุนายนนะคะ
ครับ
ก็ ชนกลุ่มน้อยสามารถมายื่นคำขอรับและขอต่ออายุใบอนุญาตทำงานได้นะคะ ชนกลุ่มน้อยที่นี่คือคนที่มีบัตรประจำตัวบุคคลบนพื้นที่สูงหรือบัตรสีฟ้านะคะ
อืม
หรือบัตรผู้พลัดถิ่นสัญชาติพม่าสีชมพู หรือบัตรผู้หลบหนีเข้าเมืองจากพม่าสีม่วงหรือสีส้มนะคะ หรือบัตรสำรวจชุมชนบนพื้นที่สูงที่เป็นบัตรเขียวขอบแดงนะคะ ซึ่งใกล้ใบอนุญาตเนี่ยใกล้จะหมดอายุแล้วนะคะ
ครับ
ก็มายื่นที่นี่ได้เลยทางจัดหางานจะไปให้บริการถึงที่นะคะ โดยเอกสารที่นายจ้างจะต้องเตรียมไว้ก็จะมีบัตรประชาชนนายจ้างทะเบียนบ้าน และก็หนังสือรับรองนิติบุคคล นะคะ แล้วก็หนังสือรับรองส่วนราชการออกให้เพื่อให้แสดงว่านายจ้างเนี่ยได้จดทะเบียนแล้ว เช่นจดทะเบียนพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีกรณีนายจ้างไม่มาสามารถมาเองได้ก็มอบอำนาจมานะคะ ในส่วนของคนต่างด้าวก็ให้เตรียมบัตรประชาชนของคนต่างด้าวไว้พวกบัตรสีต่างๆ
อืมครับ
ด้านหน้าด้านหลังถ่ายเอกสารมาพร้อมเลยนะคะ แล้วก็สำเนาสูติบัตรรูปถ่ายขนาด1นิ้ว3รูป แล้วก็หนังสืออนุญาตให้ออกนอกเขตพื้นที่พักอาศัยหรือว่าเขตพื้นที่ แล้วก็ใบรับรองแพทย์ครบ6โรคตามที่สาธารณสุขกำหนดค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลคร่าวๆที่ถ้าอยากจะมาทำเรื่องนี้ก็ต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะได้ดำเนินการอย่างแล้วเสร็จนะครับเมื่อกี้เห็นในภาพเป็น
ค่ะ
Smart Job Center เดี๋ยวนี้ก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้ท่านเกริ่นไปว่าก็สามารถพวกฟรีแลนซ์ก็สามารถเข้าไปสมัครงานทางเว็บไซต์ได้แล้วเดี๋ยวนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และที่สำคัญไม่โกงด้วย
ค่ะ
อันนี้มาพูดถึงเมื่อวันสองวันก่อนเห็นว่ามีการปล่อยแถวเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะ
ที่เขาไปจะทำการตรวจสอบการทำงานของนายจ้างแล้วก็แรงงานต่างด้าวรวมถึงพวกสถานประกอบการด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ของในเมืองกาญเราเนี่ยอยากจะให้พูดถึงในจุดนี้หน่อยครับ
ค่ะ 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 อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะว่าหลังจากที่ออกใบอนุญาตทำงานแล้วนะคะ
ครับ
ทางสำนักงานก็จะต้องออกไปตรวจสอบนะคะ ว่า ทำงานตามเงื่อนไขในใบอนุญาตทำงานหรือเปล่าทาง
ครับ
เมื่อ2วันก่อนทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะ ได้มอบนโยบาย ให้ออกตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวค่ะ ว่า ให้ทำงานในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นไปตาม ระเบียบนะคะ
อืมครับ
ถ้าเจอผิดกฎหมายให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ทางสำนักงานจัดหางานจึงได้จัดพิธีปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ ซึ่งมีรวมทั้งหมดวันนั้น 11 หน่วยงานนะคะ ก็จะมีทางกรมน.
ครับ
ตำรวจภูธร ตรวจคนเข้าเมือง หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน สาธารณสุข พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เรียกว่าเป็นบูรณาการคณะทำงานนะคะ
อืม
เพื่อปล่อยแถวโดยมีท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านอธิสรรอินตรานะคะ ท่านมาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวค่ะ หลังจากปล่อยแถวแล้วทางชุดบูรณาการก็ได้ประชุมวางแผนกันได้ออกตรวจสอบ วันนั้นเราได้ออกไปตรวจสอบในพื้นที่อำเภอท่ามะกานะคะ พอวันที่2เมื่อวานนี้ก็ไปพื้นที่พนมทวนค่ะ
ก็ไปทางโซนนั้นก่อน
ค่ะ
แล้วเราจะไปครอบคลุมทั้งจังหวัดเลยไหมครับ
อ๋อค่ะ เรามีแผนที่จะออกตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง อาจจะทุกเดือนอาจจะเดือนละ1 หรือ2ครั้งนะคะค่ะ
อืม ครับครับ ไปยังพื้นที่อำเภอไหนบ้างครับอันนี้บอกท่านผู้ชม
ยัง <laughs> ค่ะ
ยังตอนนี้ยังไม่ได้มีแผนออกมาชัดเจนหรือไงใช่ไหมครับหรือไง
คือก็มีแผนแต่ว่าอาจจะยังไม่สามารถแจ้งได้นะคะต้องหารือกับชุดคณะปฏิบัติการก่อนค่ะ
อ๋อ ครับยังไงต้องรอติดตามต่อไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วอันนี้จากที่ไปทำพิธีปล่อยแถวเนี่ยเชื่อว่าทั้งตัวสถานประกอบการเองนายจ้างลูกจ้างแรงงานต่างด้าวทั้งคนไทยและต่างชาติเนี่ยก็จะได้ประโยชน์อย่างแน่นอนใช่ไหมครับท่าน
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ครับครับโดยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทางรัฐบาลเอง
ค่ะ
ก็เรียกว่าพยายามในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานตอนนี้ประเทศไทยของเราขาดแคลนแรงงานมากแค่ไหนครับท่าน
ค่ะ อ๋อค่ะในส่วนการขาดแคลนแรงงานนะคะก็จะมี ในส่วนคนไทยเองเนี่ยค่ะเราก็พยายามหางานให้คนไทยทำให้ได้มากที่สุดนะคะอย่างที่เรียนให้ท่านทราบค่ะไม่ว่าจะเป็นงานหลักหรือว่างานพาร์ทไทม์ฟรีแลนซ์นะคะในส่วนของคนไทยค่ะ
ครับ ครับ
ก็เราก็ช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องเพราะเราเห็นใจคนไทยค่ะอยากให้ทุกคนมีงานทำมีอาชีพมีรายได้ที่มั่นคงนะคะเพื่อชีวิตจะได้มีความสุขนะคะค่ะแต่ในกรณีที่ถ้านายจ้างสถานประกอบการขาดคนทำงานนะคะทางรัฐบาลก็มีนโยบายแก้ไขปัญหา
อืม ครับ
ซึ่งนายจ้างต้องการใช้คนต่างด้าวมาทำงานนะคะ
อืม
ก็ล่าสุดเมื่อปี 2566 ทางรัฐบาลได้มีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 ให้นายจ้างสถานประกอบการที่ต้องการใช้คนต่างด้าวนะคะแรงงานต่างด้าว4สัญชาติให้มาลงทะเบียนออนไลน์ไว้เราเรียกว่าให้มายื่น name list หรือว่ายื่นบัญชีรายชื่อความต้องการแรงงานต่างด้าวไว้
อืม ครับ
นะคะพอยื่นบัญชีเมื่อกรกฎาคม 66 เสร็จ วันที่ 3 ตุลาคม 2566 คณะรัฐมนตรีมีมติให้ดำเนินการขั้นตอนต่อไปคือนายจ้างที่ขึ้นบัญชีไว้
ครับ
ให้มา พาต่างด้าวไปทำหนังสือเดินทางให้เรียบร้อยนะคะ
อืม
โดยตอนนี้ในส่วนของเมียนมาเองเนี่ยเรามีศูนย์เรียกว่าศูนย์บริการเบ็ดเสร็จด้านแรงงานนะคะหรือเรียกว่าศูนย์สั้นว่าศูนย์
ครับ
CI ตอนนี้เราเปิดอยู่ 8 จังหวัด
อืม
จะมีที่ สมุทรสาคร
ครับ
ค่ะ สมุทรสาครแล้วก็ มี ที่สมุทรปราการสมุทรสาครชลบุรีปทุมธานีสุราษฎร์ธานีเชียงใหม่นครสวรรค์และสงขลานะคะ
อืมครับ
ก็สำหรับแรงงานเมียนมานะคะที่ CI ใกล้จะหมดอายุก็ไปเข้าศูนย์นี้นะคะเพื่อที่ไปดำเนินการออกใบ เขาเรียกว่าเอกสารแทนหนังสือเดินทางหรือว่า CI นะคะแล้วก็มีการ จัดเก็บข้อมูลอัตลักษณ์บุคคล และก็ขอรับการตรวจ อนุญาตลงตราหรือวีซ่าในศูนย์นั้นเรียบร้อยนะคะ
อืม
ซึ่งจะต้องทำให้เสร็จภายในวันที่ 30 ตุลาคม ซึ่งตอนนี้เหลือเวลาอีก 5 เดือน ขอให้ท่านที่มีแรงงานต่างด้าวตามมติคณะรัฐมนตรีนี้ไปดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนเวลานะคะ
ครับ ครับ
เพราะถ้าสิ้นสุดเวลาแล้ว ต่างด้าวจะมีสถานะไม่ถูกต้อง
อืมก็เรียกว่าผิดกฎหมาย
ค่ะ ผิดกฎหมายค่ะ
ใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งพอพูดถึงเรื่องการทำผิดกฎหมายเห็นว่าก็จะมีการป้องกันที่ว่าแรงงานต่างด้าวอาจจะแบบมาแย่งงานคนไทยทำที่ท่านพูด
ค่ะ ค่ะ
ปกติถ้าคนแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเขาแย่งงานประมาณไหนอะครับที่เขามาทำแย่งงานคนไทยเนี่ย
อ๋อค่ะก็เรียนให้ทราบนะคะช่วงเนี้ยก็จะมีบ่อยๆเช่นคนต่างด้าวไปขายของหน้าร้าน
ครับ อืม
คนต่างด้าวไปประกอบอาชีพตัดผมซึ่งอาชีพตัดผมเนี่ยเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทย
อ๋อครับ
ใช่ค่ะเพราะที่เราเห็นข่าวบ่อยๆว่ามี
ๆ มีไป
คน
มีคนต่างชาติอะเรียกว่าต่างด้าวเอามาทำซึ่งพอเห็นอย่างงี้ก็เรียกว่าพอคนไทยก็ยิ่งตกงานขาดแคลนอยู่แล้วในเรื่องบางคนไม่มีงานทำแล้วก็คนที่เข้ามาอย่างถูกหรือผิดกฎหมายก็แล้วแต่แต่เขาแบบเหมือนอารมณ์ว่ามาแย่งงานคนไทยใช่ไหมครับอันนี้
ค่ะค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าอย่างเงี้ยเรามีมาตรการบังคับยังไงหรือผิดกฎหมายเราจะลงโทษยังไงดำเนินคดียังไงอะครับท่านในจุดนี้
อ๋อค่ะ ค่ะสำหรับคนต่างด้าวที่ทำงานอย่าง ไปขายของหน้าร้านเนี่ยนะคะ
อืม
เราก็จะแจ้งให้นายจ้างทราบว่ากรณีที่คุณจะทำขอคนต่างด้าวมาเป็นอาชีพกรรมกรแต่ไปทำงานขายของหน้าร้านคุณก็ต้องมาขอแจ้งเพิ่มลักษณะการทำงานว่า
ครับ ครับ
ขอเพิ่มให้คนต่างด้าวคนนี้ขายของหน้าร้านจะได้ไม่ผิดกฎหมายนะคะเพราะว่าเราก็จะมีอย่างเช่นมีเรื่องแจ้งเข้ามามีเรื่องร้องเรียนเข้ามาว่า
อืม
พบคนต่างด้าวไปขายของที่พื้นที่นู้นพื้นที่นี้ขอให้ออกไปตรวจสอบด้วยอะค่ะทางเราก็ออกไปดำเนินการแล้วก็ให้คำแนะนำให้ดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
อืมๆ ครับครับก็เดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาพูดคุยเกี่ยวกับมาตรการแล้วก็นโยบายของรัฐบาลที่วางไว้ทั้งกับนายจ้างลูกจ้างรวมถึงแรงงานต่างด้าวด้วยช่วงหน้ากลับมาติดตามพร้อมกันครับ
ค่ะ
กรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมกับจังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญทุกท่าน ชมการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ 16 เมืองกาญเกม 18-21 มิถุนายน 2567 พบกับพิธีเปิดสุดอลังการ ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี หรือสนามกลีบบัว ชมและเชียร์ทัพนักกีฬาจากทั่วประเทศ ร่วมชิงชัย 11 ชนิดกีฬา ทั้งกรีฑา กอล์ฟ แบดมินตัน เปตอง วูดบอล หมากรุกไทย ตะกร้อ ลีลาศ แอโรบิกมวยไทย เกตบอล และการประกวดร้องเพลงคาราโอเกะ อย่าพลาด การแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ 16 เมืองกาญเกมส์ 18-21 มิถุนายน 2567 นี้ ที่จังหวัดกาญจนบุรี สอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี 034 520 335 ต่อ 202
ตั้งใจทำข้อสอบกันนะคะเด็กๆ แต่อย่าลอกกันนะคะ
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ การลอกข้อสอบเป็นสิ่งไม่ดี ไม่ได้ทำเองดีกว่า
2,000 years later.
คุณครูคะกี่บาทคะ
20 บาทค่ะ
เอ๊ะ คุณครูทอนเงินเกินมา10 บาทนี่หว่า
ฮะ ทำไงดีล่ะ ก็เก็บไว้สิ ไม่ได้มันไม่ดี
งั้นเราเอาตังค์ไปคืนคุณครูกันไหม
ไปสิ
โอเค คุณครูคะ คุณครูทอนเงินเกินค่ะ
ดีมากเด็กๆ ที่มีความซื่อสัตย์นำเงินทอนมาคืนครู เด็กไม่เฉยกับการสร้างความซื่อสัตย์สุจริต
กลับเข้าสู่รายการคุยหลังข่าวครับ วันนี้ยังคงพูดถึงเรื่องของภารกิจและหน้าที่ของจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรีของเรานะครับ จะมาพูดคุยกับหัวหน้าครับในประเด็นเรื่องของนโยบายของรัฐบาล ที่นโยบายรัฐบาลเนี่ยเขาก็วางเป้าหมายเอาไว้ ให้ลงมาในส่วนของจัดหางานจังหวัดได้เป็นแนวทางในการปฏิบัติ เรานำมาปฏิบัติอย่างไรบ้างครับสำหรับนโยบายของรัฐบาล
ค่ะ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะ นโยบายในเรื่องของคนไทยนะคะ เราก็หางานให้คนไทยทำแล้วล่าสุดนะคะ เราจะมีงาน Job Expo ขึ้นนะคะ
ครับ
รวมตำแหน่งงานนะคะอาจ ประมาณ 100,000 หรือนะคะตำแหน่งงาน โดยจะจัดงานขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่
ครับ
28-30 มิถุนายนนะคะ
อืม
ค่ะก็ คนว่างงานสามารถไปใช้บริการที่นั่นได้ หรือถ้าท่านไม่สะดวกก็มาเข้าเว็บไซต์ทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรีได้ดูว่ามีตำแหน่งงานว่างอันไหนบ้างนะคะ
ครับครับ
ซึ่งท่านอยากจะประสงค์จะทำงานค่ะ ในส่วนของ คนต่างด้าวหรือแรงงานต่างด้าวสี่สัญชาติเองนะคะ รัฐบาลก็มีนโยบายที่จะ ต้องบอกว่า เห็นความสำคัญของผู้ประกอบการนายจ้าง
ครับ
ซึ่งขับเคลื่อน กลไกทางเศรษฐกิจนะคะก็แล้วก็ทางนายจ้างสถานประกอบการเอง ก็ต้องการใช้คนต่างด้าวมาเพื่อที่จะ ในสถานประกอบการตัวเองนะคะ
ครับ
ทางรัฐบาลเองก็มีนโยบายแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานนะคะ อย่างที่เรียนให้ทราบว่า แก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องปี 66 ก็มีมติคณะรัฐมนตรีไปรอบหนึ่งแล้ว
ครับ
เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 ก็ตอนนี้ก็คณะทำงานมีข่าวเมื่อวานนี้ ต้องบอกว่าคบต.หรือคณะกรรมการนโยบายการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวนะคะ
ครับ
ก็มีนโยบายที่จะแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานต่างด้าวสำหรับผู้ประกอบการนะคะ โดยจะเสนอใน 3 เรื่องก็คือเรื่องแรกคือ จะมีการเปิดขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว 4 สัญชาติ เมียนมา ลาว กัมพูชา และเวียดนามขึ้น ซึ่งมีสถานะไม่ถูกต้องตามกฎหมายที่อยู่ในประเทศไทยและมีนายจ้างอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ย้ำนะคะ ต้องมีนายจ้างอยู่แล้วทำงานอยู่แล้ว
อืม ครับ
ค่ะ แต่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลว่ามาดำเนินงานต่อดำเนินการต่ออายุใบอนุญาตไม่ทัน ทำให้สถานะสิ้นสุดไป
อืมครับ
นะคะหรือว่า MOU ซึ่งไม่สามารถออกไปนอกประเทศได้ก็ทำให้ใบอนุญาตทำงานขาดนะคะ
ครับ
ก็จะเอากลุ่มนี้มาขึ้นเปิดขึ้นทะเบียนใหม่ แต่ทั้งนี้รอการนำเข้าคณะรัฐมนตรีให้รัฐมนตรีเห็นชอบก่อนนะคะ ค่ะประเด็นที่2ก็คือ จะต่ออายุให้แรงงาน4สัญชาติ
ครับ
ที่เดิมมาขึ้น ตามมติครม.เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 เนี่ยกลุ่มนี้มาต่ออายุมามีใบอนุญาตทำงานแล้วถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะมีประมาณ 2 ล้านคน กลุ่มนี้ใบอนุญาตทำงานจะหมดอายุค่ะก็จะเสนอครม.ให้ต่ออายุใบอนุญาตทำงานของคนกลุ่มนี้
ครับ
ค่ะ
ก็4สัญชาตินี่มีอะไรบ้างนะครับท่านเน้นย้ำอีกสักรอบหนึ่ง
สัญชาติเมียนมาลาว
อืม
กัมพูชา และเวียดนามค่ะ
อืม4สัญชาตินี้นะครับอาโอเค
4 สัญชาติค่ะ ค่ะ ในกาญจนบุรีมีอยู่ 36,000 คนนะคะ
36,000 กว่าคน
ค่ะ
ก็สามารถมาจัดการอย่างที่ท่านบอกได้ครับให้เรียบร้อยเนาะจะได้ไม่มีปัญหาจะได้ถูกต้องตามกฎหมายและได้ทำงานในประเทศไทยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ ค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ก่อนที่จะลารายการเหลือประมาณ 2-3 นาทีอยากให้ท่านฝากทิ้งท้ายสักนิดนึงครับเชิญชวนทั้งผู้ประกอบการสถานประกอบการนายจ้างลูกจ้างรวมถึงแรงงานต่างด้าวด้วยที่อาจจะกำลังดูรายการนี้อยู่ครับ
ค่ะค่ะในส่วนของสำนักงานจัดหางานนะคะก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ว่าเรามีศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จด้านแรงงานสาธารณสุขและความมั่นคงย้ายจาก ตำบลบ้านเก่านะคะอำเภอเมืองมาอยู่ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรีนะคะในเรื่องแรกส่วนเรื่องที่2ก็คือว่าในวันที่ 20 และ 21 มิถุนายน 2567 ทางสำนักงานนะคะจะออกไปให้บริการ เคลื่อนที่ที่ศาลาประชาคมอำเภอทองผาภูมิโดยให้ คนต่างด้าวที่เป็นชนกลุ่มน้อยนะคะมาขอ ใบอนุญาตทำงานหรือขอต่ออายุใบอนุญาตทำงานได้นะคะ
ครับ
เราดำเนินการอยู่2วันค่ะ ค่ะ
ก็คือ 20 กับ 21 มิถุนายนนี้ในพื้นที่ของอำเภอทองผาภูมิก็ท่านใดที่สนใจก็นำ
21ค่ะ ทองผาภูมิค่ะ ค่ะ
ลูกจ้างแรงงานต่างด้าวไปใช้บริการกับทางจัดหางานที่ออกไปให้บริการแบบเคลื่อนที่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเควันนี้ก็ถือว่าได้ข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจงกลสุวรรณานนท์นะครับจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรีที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
และหมดเวลาของรายการคุยหลังข่าวแต่เพียงเท่านี้แล้วครับพบกันใหม่สวัสดีครับ